ยาฮูมาแล้วครับผมร้านค้าตลาดมืดนะครับร้านค้าตลาดมืดลด 90% กลับมาอีกแล้วนะครับเดี๋ยวกิจกรรมนี้เล่นยังไงก็ตามมานะครับผม อย่าลืมฝากกดแชร์ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับเมื่อไหร่จะรีบพูดไปไหนเฮ้ย ร้านค้าตลาดมืดจะอยู่ตรงร้านค้านะครับแล้วก็จริงๆมันมีตรงนี้นะครับใสๆเนี่ยเกมบักอีกแล้วเอ้าท้อเลย นี่อ๋อเป็นกิจกรรมแบบนี้นี่เองครับยิ่งซื้อเยอะยิ่งลดเยอะนะครับผมแสดงว่าหมายความว่าถ้าเราเลือก3อย่างเนี่ยมันก็ยิ่งลดเยอะครับนี่แหละ500เพชรเองเห็นไหม500เพชรเองครับผมถ้าเรา เลือกน้อยเนี่ยสมมุติเราเลือกชิ้นเดียวมันก็ลดแค่ชิ้นเดียวนะครับนี่เห็นไหม 30% เองแค่พันเพชร แต่ถ้าเราเลือกอย่างนี้200เนี่ยเห็นไหมมันจะลด60ครับผม แต่ว่า ผมไม่ได้อยากได้อะไร <laughs> ผมไม่ได้อยากได้อะไรเลยอะไงเดีย ผมไม่ได้อยาก จะได้อะไรเลยครับ ชุดผู้หญิงอันนี้ก็ ชุดผู้ชายก็ ดูโอเคนะครับผมแต่ว่าเราคงไม่ได้ใส่กันหรอกใช่ไหมผมอยากจะซื้อนะครับผมอยากจะซื้อให้ทุกคนได้ดูแต่ว่าผมไม่ค่อยได้ใส่ในประเด็นนะ ซื้อมาแล้วไม่ได้ใส่มันจะซื้อทำไมอะใช่ไหม ใช่ไหมถูกต้องไหมทุกคนเนี่ยเห็นไหมโอ้โหเสื้อมันไม่ได้สวยขนาดนั้นเลยครับซ่อนเกาะนะครับ เสื้อซ่อนเกาะ อันนี้เป็นกาตานะไฟกิจกรรมโคตรแดกตังแต่สิ่งที่ผมอยากได้ก็คือเนี่ย อันนี้ ยังไงดี ผมรู้สึกอยากได้ อันนี้มาสุ่มเล่นนะทุกคน <laughs> ผมอยากได้อันนี้มาสุ่มเล่นครับนี่ผมจะซื้อแค่นี้ครับผมจะซื้อแค่นี้นะครับผมอยากสุ่มปืนเล่นๆนะครับแล้วก็อยากได้บัตรจริงอยากได้3บัตรเลยแต่ว่ามันซื้อได้แค่3ชิ้นนะครับผมเราสามารถซื้อได้หมดเลยนะ ผมซื้อให้ดูเลยละกัน300เพชรไปเนี่ยแล้วเราสามารถซื้อได้อีกครับ ซื้อได้อีกเรื่อยๆเลยแล้วแต่ใจเรานะครับว่า ใจเราไหวหรือเปล่านะครับแต่ใจผมไม่ไหวว่ะ ผมอยากได้แค่นี้นะครับผมอยากได้แค่นี้จริงๆนะก็ถ้าเราซื้อปุ๊บของมันจะเข้าเลยหรือเปล่า เข้าเลยครับถ้าซื้อปุ๊บของเข้าเลยถ้าเราเปิดเลยเราก็จะได้ของถาวร มันไม่ใช่ไอ้เหี้ยไม่ใช่ไม่เกิดไปละ เนี่ยอย่างเช่นอันนี้ครับถ้าเราเปิดปุ๊บเราก็ได้ของถาวร ก็ยังไม่ได้ถาวรมาแม่ง <laughs> อันนี้อะไรอะ โอเคใช้ไปก่อนละกัน ก็ตามนี้ครับผมกิจกรรมนะครับก็ลองไปหาซื้อกันดูใครอยากได้อะไรก็ลองไปซื้อนะครับผมไม่ได้อยากได้อะไรเลย นะครับกิจกรรมวันนี้มันก็ค่อนข้างจะเล็กๆนิดหน่อยนะครับผมนึกว่ามันจะมีอะไรให้เราเลือกเยอะกว่านี้แต่ไม่มีเลยนะครับมีแค่นี้เองแค่นี้จริงๆนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้โอ้โห ท้อเลย เอาละสวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงสุ่ม3คอมเมนต์นะครับผม การสุ่ม3คอมเมนต์ของเรามันอาจจะดูน่าเบื่อนะครับแต่ผม ชอบนะครับผมไม่รู้จะตอบคอมเมนต์ยังไงจริงอยากสุ่มมาดูนะครับ รอบแรกผม3รอบได้เลยอันนี้เป็นคลิป ตู้อีโวนะครับกางเกงอเพล่า3รอบได้เลยนี่ก็คือโชคดีจัดนะครับผมแล้วก็คอมเมนต์ที่2จากน้องโซโซนนะครับคอมเมนต์ว่ามาแล้วใครวะ ไม่คุ้นเลยครับชื่อไม่คุ้นเลยโซโซนแล้วก็คอมเมนต์สุดท้ายนะครับจากน้องเกียรติศักดิ์นะครับคอมเมนต์ว่าสวัสดีครับสวัสดีครับน้องคนนี้ก็น่ารักมากเลยนะครับติดตามแล้วก็คอมเมนต์เกือบทุกคลิปเลยนะน่ารักมากๆเลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับผม ช่วงนี้ ยอดวิวเราก็ยังไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่ก็ต้อง ให้น้องๆช่วยพี่แล้วล่ะนะครับ